Episode 2 นะครับผม จะเป็นสินค้า Butterfly 2021 นะครับผม โอ้ยางเยอะมาก ยางเรียบ ความหมุนความ จัด ไม้นะครับผม ด้ามหางปลา ด้ามตรง ไม้ที่ผมใช้ก็ตัวนี้นะครับ ไม้จีนปากกาจับปากกา วัสดุนะครับผม CNF ZLC Fiber ZL Fiber ALC Super ZLC ไม้สำเร็จนะครับผม ไม้สำเร็จก็มากมายเลย เยอะมากเลย อันนี้ยังไม่อัปเดตนะครับ ปี 2021 3 ปีที่แล้วว่า สวยครับ รองเท้า ใครสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปที่ butterflythailand.com นะครับผม มีของบัตรให้เลือกมากมายนะครับผม เสื้อผ้า กองกุญแจ เทป กระเป๋าซองต่างๆนานา ก็ก่อนจะจบนะครับ ก็จะฝากข้อคิดนะครับผม ถ้าเราสอนปิงปองกับคุณ คุณก็จะซื้อไม้ ซื้อยาง ซื้อเสื้อ ซื้อถุงเท้า ซื้อรองเท้า ซื้อกระเป๋า ซื้อซอง ซื้อโต๊ะ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อเทปติดขอบ ซื้อ มากมายนะครับ ปิงปองให้สุขภาพ แต่ว่าก็ต้องอย่าหลงทางนะครับ ใช้เงินเกินไปกับปิงปองนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย